โรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึก
โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ 516 หมู่ 5 บ้านโคกรัง ตำบลห้วยยายจิ๋ว อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ มีเนื้อที่จำนวน 40 ไร่ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คำขวัญของโรงเรียน ลูกตรีประชา ประพฤติดี มีวินัย ตั้งใจศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน มุ่งมั่น สร้างสรรค์ เด็กดี คติพจน์ประจำโรงเรียน สุสสูสัง ลภเต ปัญญัง ผู้ตั้งใจฟังย่อมได้ปัญญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา มุ่งพัฒนาอาชีพด้านการท่องเที่ยว นักเรียนกลมเกลียวมีสัมมา กีฬาเป็นเลิศ ก่อเกิดสัมพันธ์ชุมชน ตลอดจนสถานศึกษาพอเพียง พันธกิจ 1. ส่งเสริมผู้เรียนให้มีอาชีพด้านการท่องเที่ยว โดยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีคุณภาพและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย 2. ส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคม 3. พัฒนาผู้เรียนโดยการจัดการศึกษาในระบบเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน มุ่งสู่ความเป็นเลิศตามอัจฉริยภาพของผู้เรียนแต่ละคน 4. พัฒนาโรงเรียนโดยเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน โดยส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. พัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรและผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมนำความรู้ ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธปัญญาประชาสันติสุข สีประจำโรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา สีม่วง สีเทา และสีชมพู ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสะเดา โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา บริหารงานโดย นายนิพนธ์ ผ่องแผ้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนภูแลนคาวิทยายน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา บุคลากรโรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา เป็นข้าราชการครูจำนวน 15 คน พนักงานจ้างจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 7 คน พนักงานขับรถจำนวน 1 คน นักการจำนวน 1 คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา จำนวน 291 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 169 คน ชาย 89 คน หญิง 80 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 122 คน ชาย 57 คน หญิง 65 คน โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด 12 ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 6 ห้องเรียน ห้องเรียนปกติ ระดับชั้นละ 2 ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 6 ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนวิทย์คณิต 1 ห้องเรียน แผนการเรียนศิลป์อาชีพ 1 ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิต 1 ห้องเรียน แผนการเรียนศิลป์อาชีพ 1 ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต 1 ห้องเรียน แผนการเรียนศิลป์อาชีพ 1 ห้องเรียน เปิดการเรียนการสอนทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยอาชีพบำเหน็จณรงค์ สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง และสาขาบัญชี ความสำเร็จและความภาคภูมิใจของโรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา